สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ สาวๆหลายคนนะคะ ก็อาจจะพบเจอกับปัญหาที่ทรงผมจัดยากนะคะ ผมยุ่งเหยิงไม่เป็นทรงนะคะ แต่เรามีตัวช่วยนะคะ นั่นก็คือ Dipso Nutriflex Curling Cream นะคะ เป็นครีมจับลอนผมสำหรับสาวผมดัดหรือว่าสาวผมหยิกค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็เคลมมาว่าช่วยให้จับลอนผมให้อยู่ทรงในทิศทางที่ต้องการนะคะ เรื่องกลิ่นนะคะ ส่วนตัวเมย์คิดว่ามันมีความคล้ายกับน้ำหอม Q Press Sweet Musk นะคะ ตัวนี้นะคะเมย์ซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ อยากรู้แล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเซ็ตผมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเซ็ตผมนะคะ เมย์ก็จะสระผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะบีบเจ้าตัว Dipso นะคะ ชโลมให้ทั่วผมนะคะ เน้นเฉพาะที่ปลายผมค่ะ สำหรับวันที่เราไม่ได้สระผมนะคะ เราก็สามารถใช้สเปรย์น้ำเปล่านะคะ ฉีดลงบนผม แล้วก็ใช้เจ้าตัวจับลอนผมนะคะ ชโลมเหมือนกับที่เราสระผมอะค่ะ แล้วก็เซตได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนตัวเมย์นะคะ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้เซ็ตผมเนี่ยค่ะ ก็จะรวบเก็บผมให้เรียบร้อยเลย เพราะว่าไม่สามารถที่จะปล่อยได้นะคะ ถ้าปล่อยก็คือฟูมากๆเลยอะค่ะ เกิดเป็นสาวผมหยิกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึงเนาะ เพราะผมของสาวผมหยิกโดยส่วนใหญ่ก็คือผมจะแห้งกว่าสาวผมตรงเยอะมากค่ะ การสระผมของเมย์นะคะ ก็คือสัปดาห์หนึ่งเมย์ก็จะสระประมาณ สามถึงสี่ ครั้งอะค่ะ เมื่อเราชโลมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้สองมือของเราอะค่ะ ขยำผมนะคะ ยกขึ้น ขยำ ยกขึ้นนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ การทำแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ผมไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นการจับลอนผมแบบง่ายๆนะคะ เมื่อจับลอนผมไปสักพักแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าขนหนูแห้งนะคะ ซับ เหมือนกับการขยำอะค่ะ ซับทั้งสองข้างเหมือนกันนะ เมื่อผมได้ที่นะคะ จากนั้นก็รอให้ผมแห้งนะคะ เมื่อผมแห้งนะคะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ ก็คือจัดว่าเป็นไอเทมที่ถูกและดีเหมาะสำหรับสาวงบน้อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ส่วนวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ